สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกครั้งนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ เมื่อวันที่ห้าเดือนห้าปีหกสามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ห้านะครับ เป็นวันที่ห้าเป็นคลิปที่สามนะครับอ่าเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับผมมาเจอกันอีกนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเราได้แบบไหนก็นะครับผมเขามารับชมเขามาเบิ่งกันนะครับผมมื้อนี้นะครับผมแอดกะทุกๆคลิปนะครับผมก็ให้พี่น้องเหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปนะครับก็อย่าลืมรับชมคลิปจนจบแล้วก็อ่าอย่าลืมไปดูนะครับผมก็คือนะครับอย่าฟ้าวรีเพย์นี่แหละนะครับผมเว้าจากันกันนะครับพี่น้องเป็นจังได้มื้อนี้นะครับผมมื้อนี้กินข้าวกินน้ำหรือว่าเฮ็ดอีหยังกันอยู่ไสน้อนะครับผมจังใดด้วยความห่วงใยนะครับเรื่องนี้ก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับไปไสมาไสเดินทางไปไสไปใกล้ไปไกลนะครับอย่าลืมแมสปิดปากนะครับป้องกันตัวเองป้องกันตัวเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นและก็โตของเจ้าของเองนะครับจังใดก็ดูแลเจ้าของดีๆนะครับด้วยความห่วงใยจากทางแอดก็แล้วกันนะครับผมก็ให้สู้คนนะครับสู้ไปไปเรื่อยๆนะครับสักมือนึงก็ต้องผ่านพ้นไปด้วยดีก็แล้วกันนะครับผมขอให้พี่น้องอ่าปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคิดสิ่งไหนขอให้สมหวังดังใจปรารถนาคิดนะครับกะคลิปนี้นะครับผมแอดกะสิบอกท่านผู้ชมอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับหลังจากคลิปนั้นก็บอกไปแล้วนะครับผมคืออ่าเนื่องจากกฎของ YouTube เนี่ยนะครับผมมันมีกฎหลายนะครับผมก็เลยเว้าแบบเต็มปากเต็มคำบ่ได้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วนะครับผมสงสัยบ่เข้าใจนะครับที่แอดเว้านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผมก็คือก่อนสิเข้าไปเบิ่งคลิปนะครับผมก็เบิ่งหน้าปกดีๆนะครับดูหน้าปกของแอดดีๆนะครับหน้าปกมันสิคล้ายๆกันนะครับมุมขวาของคลิปนะครับผมแต่ละคลิปนะครับผมอ่าใส่ได้กับแนวทางอีหยังเนี่ยนะครับผมใส่ได้กับแนวทางอีหยังนะครับอยู่หน้าปกคลิปนะครับแอดก็สิระบุไว้นะครับผมทุกๆคลิปนะครับผมหน้าปกสิคล้ายๆกันแต่มันสิมันสิมีความต่างกันก็คือว่ามุมขวาของของหน้าปกนะครับก็คือเบิ่งดีๆนะครับเบิ่งดีๆนะครับผมกาคลิปนี้นะครับผมกาเป็นคลิปที่สามแล้วที่ลงให้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมสมหวังดังใจคิดทุกอย่างก็แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับวันนี้เราก็มาลุ้นไปด้วยกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผมดูไปด้วยกันนะครับว่าสิมาแบบใดนะครับมื้อนี้วันที่ห้าเดือนห้าปีหกสามนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในมื้อนี้นะครับขอบคุณมากกับการรับชมนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อพี่น้องสุผู้สุคนยามแอดลงคลิปแต่ละมือให้ทุกๆมือนะครับทุกคนก็สิบ่ได้พลาดการรับชมนั่นเองนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่างมากมายอย่างยิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ